สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้มีอยู่สามอย่างนะคะพี่น้องอย่างแรกที่เห็นต้มเดือดฟดๆๆจังเลยค่ะพี่น้องก็คือหน่อไม้ค่ะหน่อไม้เอ่อเป็นเส้นๆหนูซื้อมาแบบเป็นเส้นจังซี่เลยค่ะพี่น้องที่เขาหั่นสำเร็จรูปมาแล้วเนาะค่ะหนูก็สมต้มน้ำออกสองน้ำค่ะพี่น้องเพื่อบ่ให้มีกลิ่นเนาะค่ะเพราะว่าแม่กับเอื้อยแล้วสิบ่มักกินหน่อไม้เนาะค่ะพี่น้องเมนูนี้หนูจะเอามาผัดใส่กับไข่ด้วยค่ะพี่น้องผัดหน่อไม้ใส่ไข่ก็แซ่บด้วยค่ะเสิร์ฟหวานๆเค็มๆนิดๆเนาะค่ะพี่น้องและอีกเมนูหนึ่งก็คือคะน้าฮ่องกงราดน้ำมันหอย นี่ค่ะพี่น้องคะน้าหนูลวกไว้แล้วค่ะเรียบร้อยค่ะลวกนอกน้ำเย็นไว้แล้วค่ะนี่ค่ะแล้วก็อีกเมนูหนึ่งก็คือต้มยำค่ะต้มยำซี่โครงหมูอ่อนค่ะพี่น้องเป็นสไตล์หนูเนาะค่ะแต่ว่ามื้อนี้หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งแค่ผัดหน่อไม้ใส่ไข่ค่ะพี่น้องเพราะว่าต้มยำหนูก็เฮ็ดบ่อยละค่ะต้มยำกุ้งต้มยำไก่ยังสิค่ะก็เฮ็ดแบบเดียวกันเบิดเลยค่ะพี่น้องเพียงแต่เปลี่ยนจากกุ้งกับไก่มาเป็นหมูนะคะแล้วก็ผัดหน่อไม้นี่หนูสิเฮ็ดให้เบิ่งว่าเฮ็ดจังไดเนี่ยเพราะมันก็บ่ยากหรอกค่ะพี่น้องหนูก็เชื่อว่าพี่น้องทุกคนก็เฮ็ดได้แต่ว่าสิให้เบิ่งสไตล์ของหนูนะคะพี่น้องว่าเฮ็ดจังไดค่ะแล้วก็คะน้าฮ่องกงนี่ก็เฮ็ดบ่อยค่ะลาบ เอ่อน้ำมันหอยก็สิมีกระเทียมสับโรยๆค่ะพี่น้องก็เฮ็ดเฮ็ดบ่อยมากกับเมนูนี้นะคะพี่น้องก็เลยสิบ่เฮ็ดแล้วล่ะค่ะพี่น้องเพราะว่าย้านพี่น้องเบื่อค่ะสรุปหนูก็สิเฮ็ดแต่ผัดหน่อไม้นะคะพี่น้องเอาละค่ะเดี๋ยวหนูต้มถิ่ม จากสองน้ำก่อนค่อยมาเบิ่งวิธีการผัดต่อไปค่ะ เอาละค่ะพี่น้องหลังจากหนูต้มน้ำออกครบสองน้ำแล้วนะคะต้มหน่อไม้ค่ะพี่น้องจะมาทำการผัดให้ดูค่ะพี่น้องผัดกันง่ายๆบ้านๆบ่มีหยังค่ะพี่น้องแต่ว่าสิเฮ็ดให้เบิ่งสไตล์หนูซื่อๆนะคะ นะคะจะใส่น้ำมันลงไปที่จริงกระทะนี่มันบ่ติดนะคะมันผัดได้เลยแต่ว่าอาหารที่บ่มีน้ำมันซะเลยก็สิบ่แซ่บนะคะพี่น้องเฮาก็ใส่พอมีรสชาติเนี่ยค่ะ เฮาก็เติมกระเทียมลงไปผัดเลยค่ะ กระเทียมนี่บ่ต้องเอาละเอียดแห้งนะคะพี่น้องเอาพอหยาบๆพอบุบๆก็ได้ค่ะจังซี่ค่ะ ใส่ลงไป ผัดให้หอมค่ะให้เหลืองหอมนะคะพี่น้องส่วนมากหนูแต่ว่าหนูใจร้อนส่วนมากหนูสิผัดกระเทียมบ่ค่อยเหลืองนะคะสังเกตมันนะคะทุกคลิปนะคะสะผัดพอออกมีกลิ่นเนี่ยหนูก็ต่อยไข่ลงไปแล้วค่ะ เพราะว่าหนูค่อนข้างสิใจร้อนหน่อยๆนึง เอาละค่ะ แล้วหนูก็สิต่อยไข่ลงไป เมนูนี้หนูมักมักพี่น้องให้เกี่ยวกับหน่อไม้หนูมักเบิดสิเฮ็ดอิหยังหนูก็มักค่ะพี่น้อง มันจะใส่ไข่สองฟอง นี่ค่ะค่อยๆยี่ให้ไข่มันแตกออกมานะคะพี่น้องแต่ให้เฮาคนแห้งไข่มันก็จะละเอียด ประมาณนี้พอดีค่ะแล้วก็เอาหน่อไม้ใส่ลงไปเลยค่ะขออนุญาตใส่มือด้วยค่ะ ผัดให้หน่อไม้มีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะพี่น้อง เปิดไฟอ่อนไปเรื่อยๆค่ะ กระทะนี่มันหอมเร็วค่ะพี่น้อง นี่ค่ะเป็นวิธีทำที่ง่ายๆบ้านๆเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าให้บอกถึงหน่อไม้นะคะ แกงกระแสบอันนี้เอามาตำแจ่วก็ได้ค่ะพี่น้องตำแจ่วซุปคือเฮาซุปนี่แหละค่ะแต่ว่าบ่ได้ใส่เอ่อน้ำยานางเนาะค่ะใส่ข้าวคั่วหัวหอมลงไปแล้วก็หรือเฮาจะเอามาแกงขั่วก็ได้หนูว่าจะเอามาแกงขั่วเสมอนึงอยู่ค่ะพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้เอามาผัดกันค่ะ เติมน้ำลงไปหน่อยนึงค่ะ ถึงเฮาซุปต้มสุกแล้วเนาะค่ะพี่น้องแต่ว่าหน่อไม้นี่ถ้ามันถือกับความร้อนถือกับกระทะถือกับเครื่องปรุงมันจะมีกลิ่นหอมขึ้นมาค่ะเฮาก็พยายามผัดให้มันสุกอีหลีค่ะพี่น้องที่จริงอะต้มแล้วก็กินได้เลยค่ะกินกับตำบักหุ่งยุ้มแซ่บเป็นหยังค่ะพี่น้อง ค่ะก็จะมีความหอมของไข่ของกระเทียมที่เราเอาลงไปผัดนะคะพี่น้องจะขึ้นมาหวนๆค่ะ หรือเราจะบ่ผัดใส่ ใส่ไข่ก็ได้ใส่ใส่หมูใส่หยังไปก็ได้ค่ะพี่น้องเอาละค่ะหนูจะเริ่มปรุงนะคะ ก็จะใส่ซีอิ๊วขาวลงไป น้ำตาลนิดนึงค่ะพี่น้อง นี่ค่ะกินของซีอิ๊วสึกขึ้นมาห้วนหวนหอมค่ะชวนกินค่ะพี่น้องผู้ใดมีชูรสก็ใส่ลงไปนะคะพี่น้องใส่ผงปรุงรสใส่พริกไทยแต่ว่าสำหรับบ้านหนูเนี่ยพริกไทยก็บ่เอาค่ะชูรสก็บ่กินสำหรับอาหารไทยนะคะผงปรุงรสยังกินอยู่ค่ะ นี่ค่ะเขาก็ชิมรสตามใจชอบค่ะพี่น้องค่อนข้างสีออกจืดๆนะคะพี่น้องเพราะหนูต้มน้ำออกเบิดเลยน้ำของมันนะคะ ใส่ผงปรุงรสหน่อยนึงค่ะ เปิดไฟแห้งค่ะทีนี้ นี่ค่ะ แค่นี้กับปิดไฟกินได้ค่ะพี่น้อง ไปค่ะเดี๋ยวเราไปแต่งข้าวกินกันเลยจ้า แล้วเลยจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะเป็นอาหารรสจืดทั้งนั้นเลยค่ะพี่น้องอย่างแรกที่หนูเฮ็ดให้เบิ่งนะคะพี่น้องก็คือผัดหน่อไม้ใส่ไข่ค่ะพี่น้องรสชาติก็สิหวานๆเค็มๆนิดๆหอมกระเทียมเจียวหอมไข่หน่อยๆนะคะพี่น้องนี่ค่ะเมนูนี้ง่ายมากเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็อีกเมนูนึงก็คือคะน้าฮ่องกงราดน้ำมันหอยอันนี้เป็นคะน้าก้านใหญ่ๆเนาะค่ะพี่น้องต้นใหญ่ๆค่ะหนูเอามาหั่นเป็นท่อนเป็นท่อนสั้นๆแล้วก็เอามาลวก ใส่กับเอ่อเกลือแล้วก็น้ำมันในน้ำร้อนนะคะพี่น้องลวกพอให้มันกรอบแล้วก็เอามานอกกับน้ำเย็นค่ะพี่น้องแล้วก็มาราดน้ำมันหอยเมนูนี้เฮ็ดดูหนูก็เลยบ่ได้เฮ็ดให้เบิ่งเนาะค่ะนี่ค่ะง่ายๆแต่แซ่บแซ่บกรอบๆบวกกับกระเทียมแล้วก็บวกกับน้ำมันหอยสุดยอดค่ะและอีกเมนูนี้ก็คือต้มยำซี่โครงหมูอ่อนค่ะเมนูนี้อาจจะเบิ่งหน้าตาจืดแน่เนาะค่ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นบ่กินเผ็ดเพิ่นบ่กินพริกบ่กินหยังเลยค่ะพี่น้องก็สิมีแต่ความเปรี้ยวความเค็มหวานนิดๆค่ะเป็นรสรสชาติต้มยำล่ะค่ะพี่น้องแต่ว่า ถ้าบ่มีพริกแค่นั้นค่ะซี่โครงหมูก็เคี่ยวจนเปื่อยนุ่มแล้วค่ะพี่น้องแล้วมาเฮ็ดแซ่บแซ่บหอมค่ะแล้วก็ข้าวสวยหอนๆคือเก่านะคะพี่น้อง เมนูมื้อนี้เป็นอาหารไทยง่ายๆบ้านๆสไตล์หนูเนาะค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เขามารับชมค่ะ มากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่านะคะเขามาบอกนัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพากันนะคะพี่น้องมาจ้าแซ่บๆค่ะมื้อนี้